สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะ แม่เมย์จะมาสาธิตการทำวิดีโอ 3D นะคะ อันดับแรกเราเข้าไปใน Google นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ว่า Tiger นะคะ แม่เมย์พิมพ์ไว้แล้วนะ เข้าไปนะคะ เราก็เลื่อนมานะ นี่เรามาเจอที่เขียนว่า View in 3D นี่นะคะ เลือกเข้ามา แล้วเราจะเจอรูปเสือนี้นะคะ เราก็กดแสดงเนื้อหาเบื้องต้นเนี่ยนะคะ แสดงเนื้อหาเนี่ยค่ะ กดแล้วเราก็ส่ายโทรศัพท์นิดนึงนะคะ เพื่อให้เราได้มุมกว้างเนาะ นี่นะคะ เสือเราโผล่มาแล้ว นี่นะ เสือเราสามารถปรับขนาดได้นะคะ จะให้ใหญ่ จะให้เล็ก แล้วแต่เราต้องการได้เลย นะคะ เครื่องที่แม่เมย์ทำอยู่อันนี้เป็นเครื่องโน้ต10นะคะแต่โน้ต10ธรรมดานะคะ โน้ต10พัท แม่เมย์คิดว่าทำได้นะคะ หรือรุ่นอื่นๆน่าจะทำได้แหละน้องๆลองไปทำดูกันนะคะ นี่เราสามารถปรับขนาดสายกล้องมาทางไหนก็ได้นะ หรือจะย้ายจุดเสือตรงไหนก็ได้นะคะ นั้นแม่เมย์ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ส่วนน้องๆท่านไหนที่สนใจนะ หรือมีปัญหาตรงไหนนะทำไม่ได้ คอมเมนต์มาถามได้นะคะ แม่เมย์จะอธิบายให้ฟัง ละเอียดละเอียดเลยจ้า โอเค นั้นแม่เมย์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ